บ้างนะคะ <laughs> ก็มาเดินดูในสวนนะคะ ดูน้อยนา น้อยนาก็สุกนะคะร่วงไปหมดแล้วโอ้เดี๋ยวนั้นลูกหนึ่งนะพวงเดียวนะคะ ก็ เก็บกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> วันนี้คลิปพี่นาก็ไม่มีสาระนะคะ ไม่มีสาระอะไรนะคะผักหวานของพี่นาอีกต้นหนึ่งนะคะ ขายได้สบายอยู่นะคะ เหลือกินก็ขายนะคะ ญาติพี่น้องใครจะกินก็มาเก็บเอาได้นะคะ ก็หนักยำเตาก็มาเอาเด้อนี่ค่ะมาแหวงนะคะมาแหวง ก็เนี่ยค่ะก็ออกมาหา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็พาเพื่อนๆมา เดินลัดเลาะในสวนอีกแล้วนะคะ คลิปพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆสัก3 นาทีนะคะพามาเดินเล่นในสวนนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ายังจะมีเห็ดให้พี่นาได้เก็บไหมนะคะ ก็มาสำรวจ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ นาก็มีต้นมะแว้งนะคะ ก็ เขาก็เอาไปเป็นยาแก้ไอด้วยนะคะนี่ค่ะมาขายได้สบายอยู่นะคะ เหลือกินก็ขายนะคะ ญาติพี่น้องใครจะกินก็มาเก็บเอาได้นะคะ ก็หนักนะคะไม่มีสาระความรู้อะไรนะคะก็แค่มา พวงเดียวนะคะก็เก็บกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> วันนี้คลิปพี่นาก็ไม่มีสาระนะคะไม่มีสาระอะไร ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลต้นไม้นะคะ ผลไม้รากไม้ก็ร่วงหมดนะคะพี่นาก็ไม่ได้ห่อไว้นะคะยำเตาก็มาเอาเด้อนี่ค่ะมาแหวงนะคะมาแหวง ก็เนี่ยค่ะก็ออกมาหา วันนี้พี่นาก็ยุ่งนะคะพี่นาไม่ว่างวันนี้พี่นาก็ติดงานนะคะติดธุระข้างนอกทั้งวันแล้วก็ไม่มีก็ไม่หวงนะคะก็เดินมา หาคอนเทนต์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไม้สักนะคะไม้สัก ก็ ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะอยู่นะคะผักหวานของพี่นา ก็ พอกินพอเก็บกินเก็บขายได้สบายอยู่นะคะ เหลือกินก็ขายนะคะ ญาติพี่น้องใครจะกินก็มาเก็บเอาได้นะคะ ก็หนักมากค่ะรู้ว่ายังจะมีเห็ดให้พี่นาได้เก็บไหมนะคะ ก็มาสำรวจ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่นาน่าจะเอาลงนะคะน่าจะเอาลงมากินนะคะ วันนี้พี่นาก็ยุ่งนะคะพี่นาไม่ว่างวันนี้พี่นาก็ติดงานนะคะติดธุระข้างนอกทั้งวันแล้วก็ไม่มีก็ไม่หวงนะคะก็เดินมา หาคอนเทนต์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไม้สักนะคะไม้สัก เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่นาน่าจะเอาลงนะคะน่าจะเอาลงมากินนะคะ อันนี้ก็ผักหวานของพี่นาก็กำลัง แตกยอดนะคะ ก็ยังแตกยอดอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็นาก็มีต้นมะแว้งนะคะ ก็ เขาก็เอาไปเป็นยาแก้ไอด้วยนะคะนี่ค่ะมาลืมดูเวลานะคะก็ตอนนี้ก็ <laughs> 4 นาทีกว่าแล้วนะคะผักหวานของพี่นาอีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำคลิปเสร็จเดี๋ยวพี่นาน่าจะเอาลงนะคะน่าจะเอาลงมากินนะคะ ขายได้สบายอยู่นะคะ เหลือกินก็ขายนะคะ ญาติพี่น้องใครจะกินก็มาเก็บเอาได้นะคะ ก็หนักคอนเทนต์นะคะเดินเล่นในสวนนะคะเพื่อนๆ เผื่อพี่นาจะเจอเห็ดบ้างนะคะวันนี้ ฝนซาแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลต้นไม้นะคะ ผลไม้รากไม้ก็ร่วงหมดนะคะพี่นาก็ไม่ได้ห่อไว้นะคะมากค่ะค่ะ มาเจอกับต้นมะแว้งนี่นะคะเพื่อนๆมะแว้งกินกับยำเตาอร่อยนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ บ้านพี่ขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะโอเคค่ะพี่นาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เห็นไหมคะเพื่อนๆลูกใหญ่ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นาให้ดูนะคะ นั่นแหละค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะเดี๋ยว คอนเทนต์ที่จะลงนะคะวันนี้ก็เลยมา พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะเดินเล่นในสวนอีกแล้วนะคะ เผื่อว่าจะมีอะไรให้พี่นาได้ถ่ายได้เก็บกินค่ะคู่กับต้นผักหวานของพี่นานะคะ ใครกินพวงเดียวนะคะก็เก็บกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คลิปพี่นาก็ไม่มีสาระนะคะไม่มีสาระอะไรค่ะคู่กับต้นผักหวานของพี่นานะคะ ใครกินก็ไม่หวงนะคะก็เดินมา หาคอนเทนต์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นไม้สักนะคะไม้สัก นะคะคู่กับต้นผักหวานของพี่นานะคะ ใครกินแหวงแต่พี่นาเขาเอาไปทำเป็นกับข้าวนะคะกินกับลาบกินกับน้ำพริกนะคะก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะต้นใหญ่นะคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ พูดคุยกับเพื่อนๆสัก3 นาทีนะคะพามาเดินเล่นในสวนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนนะคะ อัดคลิปไปด้วยนะคะเพื่อนๆอัดคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆสัก3 นาทีนะคะก็เน้นนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะลืมดูเวลาค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะขอบคุณเน้นนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะลืมดูเวลาค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะขอบคุณ โดนแมลงมาเจาะกินบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะแบ่งกันกิน <laughs> เรากินบ้างนะคะ นก โดนแมลงมาเจาะกินบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะแบ่งกันกิน <laughs> เรากินบ้างนะคะ นกสักทองนะคะที่พี่นาปลูกไว้ในสวนหลังบ้านของพี่นานะคะ เนี่ยค่ะก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะโอ้ยโทษทีนะคะเพื่อนๆคุยเพลิน โดนแมลงมาเจาะกินบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะแบ่งกันกิน <laughs> เรากินบ้างนะคะ นกก็ ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะอยู่นะคะผักหวานของพี่นา ก็ พอกินพอเก็บกินเก็บค่ะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลต้นไม้นะคะ ผลไม้รากไม้ก็ร่วงหมดนะคะพี่นาก็ไม่ได้ห่อไว้นะคะขายได้สบายอยู่นะคะ เหลือกินก็ขายนะคะ ญาติพี่น้องใครจะกินก็มาเก็บเอาได้นะคะ ก็หนักหนูกินบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาเดินในสวนนะคะ ลองกองของพี่นาปีนี้ก็ได้แฝงแต่พี่นาเขาเอาไปทำเป็นกับข้าวนะคะกินกับลาบกินกับน้ำพริกนะคะก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะต้นใหญ่หนูกินบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ ก็พาเพื่อนๆมาเดินในสวนนะคะ ลองกองของพี่นาปีนี้ก็ได้มากค่ะ วันนี้พี่นาก็ยุ่งนะคะพี่นาไม่ว่างวันนี้พี่นาก็ติดงานนะคะติดธุระข้างนอกทั้งวันแล้วก็ไม่มีสักทองนะคะที่พี่นาปลูกไว้ในสวนหลังบ้านของพี่นานะคะ เนี่ยค่ะก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะโอ้ยโทษทีนะคะเพื่อนๆคุยเพลินสักทองนะคะที่พี่นาปลูกไว้ในสวนหลังบ้านของพี่นานะคะ เนี่ยค่ะก็พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะโอ้ยโทษทีนะคะเพื่อนๆคุยเพลิน ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลต้นไม้นะคะ ผลไม้รากไม้ก็ร่วงหมดนะคะพี่นาก็ไม่ได้ห่อไว้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็พาเพื่อนๆมา เดินลัดเลาะในสวนอีกแล้วนะคะ ก็ ถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะอยู่นะคะ ผักหวานของพี่นา ก็ พอกินพอเก็บกินเก็บค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่นาก็พาเพื่อนๆมา เดินลัดเลาะในสวนอีกแล้วนะคะ โดนแมลงมาเจาะกินบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แบ่งกันกิน <laughs> เรากินบ้างนะคะ นกเพื่อนๆมาเดินเล่นในสวนนะคะ อัดคลิปไปด้วยนะคะเพื่อนๆ อัดคลิปพูดคุยกับเพื่อนๆสัก3 นาทีนะคะ วันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์นะคะ วันนี้พี่นาก็ไม่มีคลิปที่จะลงนะคะ ก็